มะระขี้นกครับ มะระขี้นก ขึ้นมาเองครับ ดูสิครับ โอ้โห พืชล้มลุกนะครับ ยอดมันเก็บเอาไปรับประทาน กับลาบปลาดุก ลาบเป็ด โอ้ย แซ่บหลาย มะระขี้นก พืชล้มลุก สรรพคุณเป็นยานะครับ ลดน้ำตาลในเส้นเลือด สุดยอดคือมะระขี้นกนี่แหละครับ พี่น้อง มันเกิดขึ้นมาเองครับ รดน้ำมันก็งาม ฝนตกมาอีกด้วย โอ้ย งามหลายครับ ใส่ขี้งัว ปุ๋ยคอก เอาขี้งัวมาใส่ โอ้ย งามแท้ๆ ครับ